ตลาดของป่าที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ โอ้ต่อหัวเสือก็มีเนาะ
โอ้หากเห็นนา
เจอกันในรอบเป็นปีแล้วครับเนาะ
ทำไมไปโดนจังไม่มา
ลงทางอยู่ประเทศลาวครับหากะมาครับ
โอ้เดี๋ยวได้ลงชาวละเอานั่น
แม่ค้านี่ขายไหนนี่
100ค่ะ
100ว่ะโอ้พี่น้องครับทงละ100ครับ
จ้ะเต้าหลุมนะคะ ตัวใหญ่ๆ
ต่อหัวเสือมีวะ
ตัวเสือหมดแล้วค่ะ
อ๋อครับ อันนี้ต่อหลุมเนาะต่อขุมพี่น้องครับกระทงละ100ครับอันนี้หอยอย่างหอยหอมหน่อยเนาะ หอยหอมพี่น้อง ต่อขุมพี่น้องเอ๋ยอันนี้ขนาดนี้ใหญ่ขนาดครับ สดๆเลยครับพี่น้องครับ ต่อขุมกองกัน100ครับมีอยู่4กองครับพี่น้อง มีทั้งต่อขุมหน่อไม้ต้มก็มีครับ หน่อไม้ไล่ถุงละ20 บาทครับแล้วก็นี่ครับ อันนี้ก็หน่อไม้ต้มเหมือนกันพี่น้องครับนี่
จ้าถ้าได้ต้มจ้านั่นน่ะ
เอาอันนี้สดนะครับเนาะสดพี่น้อง
จ้า เอาบ่จ้าเลยจ้าธดา 50เอา40
โอ้พี่น้องเอ้ย
บาท
ยังครับเอาวิละเอาต่อก่อนครับเอาพ่อค้าเอาถาดหนึ่งครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องครับข้างหน้าครับพี่น้องต่อคุ้มครับกระทงละ100 บาทครับแจ็คโตแม่ค้านี่แจ็คโต
จากหลายค่ะ
<laughs> ครับ
หลายค่ะ
หลายเนาะครับเนาะอันนี้ก็100วานี่ฮะ
จ้า อันนั้น50 บาท
50 บาทเนาะไอ้ตัวแก่มันเนาะไอ้เนาะ
จ้านางแก่
นางแก่มันพี่น้อง วันนี้เรากินเมนูต่อคุ้มครับ
บ่จังบ่มาแล้วบ่คนพาไปลงสู่สาวลาวแล้ว มาหบ่ได้
<laughs> ครับ อีกจากมือครับมันอย่างไรนะต่อนะ
มันข้าพลมีโต๊ะเขาก็ไปหาได้อยู่
อ๋อครับผม
ถ้าฝนตกแล้วมีได้ไปเลย
ครับ ส่วนนี้หน่อไม้หลายนะครับเนาะหน่อไม้ไหลเนาะไอ้เนาะหน่อไม้ไหลต้มพี่น้อง
ไม่ไรค่ะ เยอะแยะเลยจ้า
ครับ
คุณยายได้พอเนาะ
ครับพี่น้องครับอาหารแซ่บที่ตลาดแรงอำเภอนาแกครับพี่น้อง
จ้า
ต่อคุ้มพี่น้องต่อคุ้ม
อ๋อผมใหญ่ๆเลย อร่อย
ไอ้ตัวด้านแกมันนี่เอาไปยังกินครับตัวนี้นะนี่
จ้า เอาไปโคค่ะ
เอาไปคั่วเนาะ
จ้ามันสิมัน
ครับ มันมาตอดปากดี
บ่มันยังบ่แก่ยังนางอ่อนอยู่
ครับ โอ้พี่น้องครับบรรยากาศครับ อันนี้แมนต่อหัวเสือนะครับเนาะ
จ้า100
100เนาะ
จ้า
พี่น้องต่อหัวเสือครับ
กัน
มีต่อหัวเสือต่อขุมแล้วก็มีเฮดบดครับพี่น้อง
จ้า
เคบดอีก50 บาทเนาะ
จ้าเฮ็ดพ่อนายที่ประวันสาวบ้าน
ครับ สุดยอดตลาดของป่าที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมในช่วงหน้าฝนแม่นต่อหัวเสือใกล้ห่อเข้าเนาะเริ่มหลายเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ
เริ่มหลายแล้ว
ครับโอ้พี่น้องเวลาแห้ง
มีห่อข้าวแห้งทีละหายจ้ะ
ครับ 100 บาทต่อกระทงหนึ่งครับพี่น้องเฮ็ดงานขนาดเนาะไหมคะเนาะ
จ้า
โอ้โหพี่น้องครับร้านนี้ครับแมงกิโลก็มีครับ กิโลกองละ50 บาทครับแมงกิโลพี่น้อง นักร้องใต้ดินครับพี่น้องมากิโลนะ50 บาทอันนี้แมงสดิ้งครับพี่น้อง20 บาทพี่น้อง แล้วก็มีต่อหัวเสือครับ กระทงละ100 บาทครับ ได้หลายๆพี่น้องเอ้ย สวดกระทงเลยครับ นี่คืออาหารธรรมชาติในช่วงก่อน ห่อข้าวพี่น้องครับบุญห่อข้าวนะ พวกต่อหัวเสือแมงจิโร่ผักหวานป่าเฮ็ดบดครับ ฝนตกลิ้นพี่น้องเองช่วงนี้นะ อันนี้แม่นมักสาลีต้มแล้วก็มี ข้าวต้มมักสาลีครับอันนี้นะนี่ มันจะเป็น แมงดานาครับพี่น้อง แมงดานาครับมีอยู่ประมาณ เกือบ10 ตัวครับพี่น้อง ครับโซนขาย ผักสดครับเดี๋ยวมีอยากส้มกันครับ ปลาทูครับพี่น้อง50 บาท25 บาทก็มีครับ หน่อไม้ไก่บ้านครับพี่น้อง
หน่อไม้บงหวานนะจ๊ะ
ครับอันนี้คือหน่อไม้บงหวานเนอะครับเนาะอันนี้
จ้าบงหวานยัง
ครับ
จ้าทางนี้หน่อไม้ไร่จ้า
ครับ
ไก่บ้านทางนี้จ้า
ถั่วฟักยาวมักบวบครับ ที่นครพนมนี่ครับอาหารป่าตามฤดูกาลนี่มีเกือบทุกอำเภอเลยครับพี่น้องมานาเกครับมาบนนี้มาท่าพนมกับไปตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าพนมครับ ไปท่าโอเทนกับไปตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าโอเทนครับสุดยอดตลาดขายของป่า อาหารตามฤดูกาลหลายแห่งครับซื้อแนวกินนะครับ ไก่ลาดไก่บ้านพี่น้องครับตัวละ155 บาท180 บาทครับ
งามจะได้นะ
ครับ
ที่ตรง
นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศ
อืม
ร้านขายผักสดครับร้านนี้นะ มะเขือยาวครับ ผักบุ้งครับพี่น้อง ผักเกษตร ต้นหอม เอาต้นหอมครับต้นหอม จะบาทครับอันนี้10 บาทเนาะ
ได้ทันจากไหน ก็จะซื้อเม็ดอยู่แล้ว
พริกขายยังไงครับมะเขือนะ
บ่ต้องอันนั้นบ่ ถ้าเม็ด
เอา10 บาทครับ นี่
ถ้าเอาเม็ดผักตามโซนเขาแล้วมัน
พอดี20 บาทเนาะครับเนาะ
อันนี้เขาคัดมาเรียบร้อย
ผักสดพี่น้องครับสดขนาดเนาะแม่ค้าเนาะ อันนี้ผักอย่างนี้ สลัดเนาะโอ้งามขนาดไหม ขอบคุณครับสลัดแก้วเนาะครับเนาะครับ ครับผม ของขายไม่ค่อยหลายเพราะว่าฝนตกเนาะแม่ค้าบางร้านแกบ่ได้มานะปลาเค็มเนาะครับเนาะปลาเค็มปลาส้มเนาะครับเนาะ
จ้า
50 บาทครับ หน่อไว้ครับร้านนี้ครับ ผักหอมปีผักกินกับก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผักหวานป่าเห็ดบด เห็ดเฟืองครับร้านนี้ครับ
โอ้ใครไปตาย ที่พวกคนนี้เคยกระต่าย
เนื้อหมูครับแล้วก็มีเมนูปลา ทางหลังของตลาดครับ เดี๋ยวไปย่างส้มกันครับที่นี่จำหน่ายไส้หมูย่างชุดละ100 บาทครับพี่น้องร้านนี้นะ เนื้อ3 ชั้นครับ เป็นร้านขายปลานิ่นครับพี่น้องร้านนี้นะ บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอยของขายครับมีประมาณนี้แหละครับ ปลานิลสดๆเลยครับ ได้เมนูกินแลงครับพี่น้องนี่แหละ คั่วต่อขุมใส่ ต้นหอมพี่น้องแซ่บๆกินที่บ้านริมทุ่งนาแม่โขงออนทัวร์ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับส่วนนี้จะเป็นร้านขายเมนูปลาเนื้ออ่อนครับ ปลานางครับพี่น้อง ปลานางปลาทือเบ็ด อู้พี่น้องครับค่าขนาดครับปลานางขนาดนี้ รสจับานครับอันนี้นะ400เนาะปลานางครับเนาะไอ้เนาะ ปลาทือเบ็ดครับพี่น้อง ปลายอนก็มีครับพี่น้องนี่คืออาหารจากเมนูปลาน้ำโขงครับขายที่ตลาดแลงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ ปลานี่ครับพี่น้องทอดกรอบกระเทียมพริกไทยกินแซ่บครับพี่น้อง ปลานางนะ บรรยากาศครับพี่น้อง 3:30 กำลังดีในการมาเลาะเที่ยวชมหาแนวกินแนวแซ่บที่ตลาดแลงนาแกนครพนมครับกระเทียมหอมแดงครับแล้วก็พวก มะเขือเทศมะเขือลายครับร้านนี้ครับ
โน่นโน่น ได้ปะ เขาแล้ว
คะน้าครับ ผักชี ถั่วฟักยาวครับ นี่จะเป็นร้านขายหมากเลียบไม้แล้วก็มีหน่อไม้ต้มพี่น้องร้านนี้นะนี่
มีแต่อันแก่แล้ว
มะคุ่ง มะขามป้อม
เอาสามอย่าง150ตัวนี้แน่ตัวนี้แน่จ้า
บ่กินบ่หมดแล้วก็มันกระบู
ขาอ่อนครับผักคะพี่น้องเอ้ย ปลาส้มไซบุรีครับร้านนี้ครับ หมักแตงลายครับพี่น้องร้านนี้นะ
กลับกระตาหรือกลับกับแม่ กลับกระตาหรือกลับกับแม่หรือจะอยู่ตลาด
ปลาส้ม นางเข้มครับ อู้ครับร้านนี้ครับ กล้วยหอมครับพี่น้องกล้วยหอม พ่อค้านี่ขายจังไดครับ กล้วยหอมมานะครับ
30 บาท
เอาถุงหนึ่งครับ จะบาทก็30 บาท กล้วยหอมจะแซ่บนะพ่อค้าเนาะ เหลืองพอดีงามเลยกลิ่นหอมขนาด อันนี้แม่นแกงคูนนะครับเนาะไอ้เนาะ แกงคูนพี่น้องเลยแนวแซ่บผู้เฒ่าครับ วัยรุ่นนี่บ่มักเนาะวัยรุ่นเนาะ <laughs> ครับ ครับผม อันนี้หอยหอมเนาะครับเนาะโอ้หน่วยงามขนาดนี้หอยหอมมันนี้อันสูงจักบาทนี่ครับอันนี้
140
140 บาทครับพี่น้องหอยหอมพี่น้อง ต้มจ้ำเจียวหรืออย่างกินครับอันนี้
ต้มจำแจ่วก็ได้แกงก็ได้
ครับ เมนูหอยหอมครับพี่น้อง ขาอ่อนแล้วก็มีเห็ดเพืองเห็ดขาว
สองไดแบบนี้นะ
ผมออก Facebook ครับ YouTube ครับ Mekong on tour ครับ ครับผม
เปิดเบิ่งเลยนะ
ครับผม น้ำคัดหญ้าพี่น้องผักหวานป่าครับ กล้วยสุกครับ น้ำยานางใส่แกงหน่อไม้ครับร้านนี้ เครื่องแกงหน่อไม้ครับพี่น้องผักสะแงะผักสะแงงผักคะครับ ผักสะแงงง่ายมากนะครับ อาหารการกิน ของป่าเนี่ยมีอยู่ 2-3 ร้านครับพี่น้องส่วนใหญ่จะเป็นพวก ต่อหัวเสือแมงกิโลผักหวานป่าแล้วก็มีต่อขุมครับแล้วก็มีนมแม่ไร่ครับอาหารธรรมชาติในช่วงหน้าฝนที่ตลาดอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ
ไม่ขายแพงขายถูกๆไปเลย มันมาตามต่างมันก็เลยตาม ของขายทั้งหมดแล้ว แล้วแต่มันจะเป็นไปแล้ววะ อาทานได้หมดบ่จานนะ
หมากเขียบพี่น้อง อินทผลัม โลละ250 บาทพ่อค้าครับเอาโลหนึ่งครับ อินทผลัมครับ หวานอยู่บ่ครับ ชิมได้อยู่เนาะครับเนาะ อินทผลัมครับโลละ250 บาทครับ หวานพอดีเลย พอดีกินเลยครับ อินทผลัมครับกำลังซุกพอดีแซ่บไปน้องบอฟาดกำลังหวานเลย แล้วมังคุดขายยังไงครับ
มังคุด35ครับ
อ๋อครับผมเอาแค่นี้แหละครับ
แถม
ขอบคุณครับ ฝนตกแดดออกครับนี่คือบรรยากาศยามเย็นครับที่ตลาดแลงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับพี่น้องได้ต่อคุมกับอินทผลัมครับเอามือให้กินแรงพี่น้องนี่คือบรรยากาศผมแม่โขงออนทัวร์พามาเลาะเที่ยวหากินอาหารป่าแนวแซ่บที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับแล้วเจอกันที่บ้านริมทุ่งนาแม่โขงออนทัวร์ด้วยครับ